เอาแล้วเอฟซีครับ เป็นเห็ดโคนจิก หรือว่าเห็ดปลวกจิกดงอีกแล้วเอฟซี หมู่ใหม่กลุ่มใหม่ครับ บ่าวหมูเป็นคนพ้อ เอิ้นสาวหน่อยมางัดแล้ว นี่ครับ
บ่าวหมูนี่บ้า ว่าบ่มักเห็ดปลวกจิกพะนะ ตาเห็นแต่เห็ดปลวกจิก
เห็นแล้วมันบานเนาะ คันบ่บานแนมยากเอฟซี บ่ได้เว้าเล่นครับ เห็ดบานก็เลยแนมเห็น ล็อกมุมก่อน โอ้ย เคลียร์ อ่ะ เอฟซี มาเบิ่งกันต่อครับ สาวหน่อยงัด โอ้ย ยุงเอฟซีเอ้ย ใจเย็นก็ได้ดอก บ่ทันได้มีเสียงคนเสียงหยังอยู่
มันถืกฮาก
คลิปมันสิได้สมูท พุ้น คือว่าเห็ดตอนนี้ออกทั่วเลยเอฟซีเอ้ย ผู้ใดก็ได้ครับ เห็ดปลวกจิกนี่ ออกทั่วออกหลาย มันดีมันขามัน ขาเห็ด โอ้ย เห็ดมันออกไหลเป็นทางเลยเอฟซี เบิ่งเอฟซี คันบ่าวบ่เชื่อครับนี่ สาวหน่อยวาง นี่ครับ สาวหน่อยวางจากนี่ นี่ เห็ดออกไปจังซี่ครับนี่ นี่ ไปเป็นทางพุ้นครับพุ้น กะต่าสาวหน่อยวางอยู่พุ้น ไปฮอดพุ้นติ บ่แน่แล้ว เอ้า มางัดเอาซุมนี่ก่อน ค่อยๆ เลาะเบิ่งอีกดีๆ เบิ่งเอฟซี เอ้ย งามเลย สาวหน่อยเพิ่นกอบไปครับ เอ้ย ออกคักอีหลีเอฟซีเอ้ย เห็ดปลวกจิกดงครับ เขาออก เขาได้กันตั้งแต่มื้อวานเลยเอฟซี ได้คักได้แน่มื้อวาน บ่าวหมูถือเอางามๆ ให้เบิ่งเบิ่ง นี่เอฟซี เอ้ย เดี๋ยวใส่กะต่าก่อนเอฟซี พี่ครับ เห็นบ่ครับพี่ นี่ เบิ่งดอกนี้ เอฟซีเอ้ย สะออนบ่ครับ ดอกตูมๆ หัวแหลมแป๊ดเลย สุดยอด เอฟซีเอ้ย ซ่าๆ ก็ได้เนาะ เอฟซีเบิ่งคักๆ นี่ครับ สี่สหายเกิดใกล้ๆ กัน เฮ้ย ยุง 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 จะใส่บ้างได้ เอฟซีเอ้ย กัดผมกัดคักกัดแน่
โอ้ อันนี้เบิ่ง
คันคัก โอ้ย ยุงก็ได้ เอฟซี นี่ครับ เบิ่งสาวหน่อยว่าง เอ้ย สิ ซุ่มเฒ่าก็เฒ่าก็มีครับ
นี่
สะออน เอฟซีครับ ออกเป็นแถวมาเลย เอฟซี แถวตรงมาเลยครับ เอา เห็ดบ่ถืก ไอ้เลขบ่ถืก เฮาก็มาเอาเห็ดนี่ละ สาวหน่อยว่า <laughs> เอ้ย ว่ากันไป เอฟซีเอ้ย
บ่ถืก เฮาก็
พอได้จุนเจือครับ เพราะว่า
หาเห็ดต่อไป
ยางมันก็อันตราย กรีดยากกับฝนกับฟ้า
เอาไม้มาหู
เบิ่ง อู้ย อ่อนซ้อน เอฟซี สาวน้อยใส่กระต่า
ผู้ใดเห็นเห็ดกระต่าสาวน้อยดิ โอ้ย
มันสิบ่มีหม่องสิใส่แล้วเด้ครับตอนนี้ ดีแต่ว่ามันเป็นเห็ดไอ้ดอกน้อยเท่านั้นเด้ เอฟซี คันเป็นเห็ดปวกไอ้โคนขาวหรือว่าเห็ดปวกตาบนี่ วาย แล้วซาดกระต่านี่ เอา เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันต่อ เอฟซี มาหาเบิ่งกันต่อครับ เอามาเบิ่งกันต่อ เอฟซี ครับ สาวน้อยย่างหามาจนเจอครับ ห่างจากไอ้จุดเอาหม่องแรกประมาณ 3 เมตร ถึงบ่ 2 เมตรกว่าครับ 2 เมตร 50 ออกยาวมาเป็นพื้นเป็นแพ เอฟซี ออกมา แต่ว่าออกสายตรงเลยครับ ตรงมาเลย ดิ่งมาเลย มันบ่ออกเป็นอัน
เป็นคือสายน้ำเลย
มันออกเป็นจังไดล่ะ คือคลองนะ เอฟซี ตรงมาเลยครับ มันบ่คือไอ้กระด้ง มันบ่ออกเป็นวงกลม
มันบ่แผ่
บ่แผ่
มันเป็นสาย
ออกมาเป็นสายเลย ดิ่งกันมาเลย เบิ่งสาวน้อย เอาใจเย็นๆ จักโมงแล้วบุนี่ตอนนี้
เป็นหยังดอก ข้อยเบิ่งพยากรณ์อากาศอยู่ ข้อยเบิ่งพระอาทิตย์อยู่
ถืกใจสาวน้อยครับ งัดแล้วก็งัด งัดแล้วก็งัดอีก เขาเอาเห็ดปวกจิก ไอ้ป่ายาง สาวน้อยกับบ่าวหมูเอาเห็ดปวกจิกดงครับ บัดตานี้เด้อ ขูดขาเด้อ บัดตานี้ บ่อยากพากดอก สิแล้วยามใดน้อ ให้เพิ่น อุ้ย จักลูกเบิ่งนะ สาวน้อย นี่ เอฟซี ปลวกจิกงามๆ บ่าววีกับไอ้สาวนุชกะย่างหลบกันขึ้นไปล่ะ เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อ เอฟซี เดี๋ยวหากับสาวหน่อยต่อนะครับผม เอา เอฟซีครับ เดี๋ยวมาย่าง มาเบิ่งไปนำกันครับผม กะสิออกจากป่าจากดงแล้วล่ะ มาเบิ่งสภาพป่าสภาพดงกันครับ ว่าบ่าวหมูสาวหน่อยหาเห็ดจั่งใดเนาะ นี่ สภาพป่าสภาพดง เอฟซี เฮ้ย เห็ดนี่หยัง เห็ดเบี้ยบ่ ภาวนาให้เป็นปลวกจิก เอฟซี ไอ้ยะ ปลวกจิกอีหลี แต่คือเป็นดอกเดียว โอ้ นี่อีกดอกหนึ่ง แสดงว่าฮอยเขาเอาเด้นี่ มันเป็นดอกบานแหม เป็นดอกบาน เอฟซี พี่ ดอกที่บ่าวหมูเนี่ยมาเห็น คือดอกนี่ มันบาน นี่ สงสัยสิเหลือตาเขาบ่สองดอกนี่ บ่แน่เด้นี่ เบิ่ง เอฟซี เพราะว่ามันเป็นเห็ดบานแล้วนะครับ เขาน่าจะได้มื้อวานบ่ แถวนี้ เห็ดบาน เนาะ ใส่กะต่ากับสาวหน่อย กะต่าสาวหน่อยนี่บ่ต้องพากแล้ว จ่มหนักแล้ว
สองดอกอยู่เนี่ย
นี่ดอกหนึ่งอยู่นี่ ดอกหนึ่งอยู่ไสล่ะ นั่นอยู่กับตีนเจ้า ข่อยงัด แม่นเหรอวะ เขี่ยใหม่เป็นสะสะเนี่ย คือฮอยเขาเขี่ยเขาดึงแหม ฮะ อยู่ทางพุ้นติ โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งกับสาวหน่อยครับ เอฟซี เป็นฮอยเขาเอาคือจั่งใดบุ คันว่าบ่แม่นฮอยเขาเอา มันคือสิมาออกไกลแท้ บ่าวหมูเห็นอยู่พุ้น ห่างกันอยู่ 4 เมตร 5 เมตร สาวหน่อยยังค่อยมาเห็นครับ ออกกระจาย
กำลังแทง
โอ้ นี่ เอฟซี เห็ด นี่ สาวหน่อย
โอ้ย
ก็น่าจะเป็นเห็ดออกใหม่แหละครับ บ่แม่นขี้เก่าเขาดอก แต่ว่ามันออกหน่อย เคยได้กับสาวหน่อยแล้ว วางนี่มันก็บ่หลายดอกครับ
กำลังแทง
เห็ดออกบ่หลาย นี่ บานเอฟซี ดอกนี่
สงสัยเพิ่นบ่เห็นมัน
บาน นี่ครับ งามๆ เฮ้ย ยุงแต่แม่นคักแต่แม่นแน่ ขนาดติงอยู่มันก็กัดได้ ก็จักสิให้เว้าคำใดเนาะ ย่างอยู่ติงอยู่กับสาวหน่อยนี่ มันก็บินตามครับ ติดให้กว่า GPS เอฟซี ป่านี่จะเป็นฮกๆแน่ครับผม ป่าฮกเลยล่ะ ป่านี่ ใส่ ว่าแล้วเห็ดมันต้องมีหม่องมุมมันเอา นี่ ฮอยเขาเอา เอฟซี พุ้น อ้อม โอ้ย
เขาบ่ย่าง
เขามาพ้อก่อนบ่าวหมูกับสาวหน่อยแล้ว บ่าวหมูมาได้อยู่ทางข้างเขาซั่นไกลๆจังซี้ ฮอยเขาเอาไปแล้ว โอ้ ออกคักอีหลีเด้อ เอฟซี เด้อ เห็ดปวกจิก สองมื้อสามมื้อนี่ครับ เบิ่ง โอ้ย พี่ ขนาดว่าฮอยเขาเอาเด้ เอฟซี มันยังมาบานอยู่พี้ครับ เอฟซี เบิ่ง ครับ สองดอก มัน เห็ดดงนี่มันกระจายครับ พุ้น อยู่ข้างในพุ้น จีครับ บัดนี้เขาไปแม่นบ่ครับ เขาเอาแต่ดนแล้ว มันก็สิขึ้นมาบานจังซี่ล่ะ เอฟซี ผู้มาหลังก็มาพ้อ คือบ่าวหมูกับสาวหน่อยจังซี่ล่ะครับ ก็มาเล็มขี้เก่า นี่ เป็นจังซี่ เห็ดปวกจิก เออ ได้ก็ดีใจอยู่ดอก คือยากกะตอนขูดขานี่ล่ะ เอฟซี ไปส่งลูกค้านี่ล่ะครับ คันติว่าแพงก็จักสิให้ว่าจังใดเนาะ ราคานี่ เอฟซี เอ้ย บ่าวหมูกับสาวหน่อย ขายเห็ดปวกแดงนะครับผม แดงนี่บ่เกี่ยวว่าสิบานหรือสิตูมนะครับ แดง แล้วก็เห็ดปวกจิกนี่ครับ ราคาเดียวกันคือ 250 ครับ บ่าวหมูสาวหน่อยขาย สรุปก็เป็นฮอยขี้เก่าเขาแหละครับ ฮอยเก่าเขาเอา แต่ว่าเขาเบิ่งบ่ทั่วบ่ถึงครับ บ่อ้อม บ่ล้อมเบิ่งเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ เอฟซี ผู้ใดเบิ่งแล้วถืกอกถืกใจจังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลำนำอีสานเป็นกำลังอกกำลังใจให้สาวหน่อยบ่าวหมูเด้อ เอาสาวหน่อย ยกขึ้นมาถ่ายรูปให้เขาเบิ่งจักตั้งเบิ่งเจ้ากับกะต่า เฮ้ย เอฟซี เอ้ย แจะปากจบๆแล้วครับ สะออนเห็ดนี่ เอ้ย เบิ่งสาวหน่อย ยกขึ้นอีกแหน่ เบิ่งครับ หน้าตาคนได้เห็ดมาคักดอกสาวหน่อยเพิ่นนี่ เอ้า สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม